เอาล่ะ ดีนะยังเจอของอยู่ ไม่งั้นได้ปิดจบคลิปได้แค่นั้นด้วย แต่ว่าของมีต่อไม่ค่อยเยอะหรอกนะทุกคน น่าจะมีแค่ทรงผมอะ ซึ่งทรงผมทุกคนอาจจะคิดว่ามันก็ดีแล้วนี่พี่ จะเปลี่ยนทำไมอะพี่ ก็คือมีน้องคนนึงอะบอกให้พี่ว่า พี่หนูอยากให้พี่แบบ แบบอยากให้พี่ แบบหาชุดใน ร้านตัดผมด้วยอะถ้าพี่ชอบพี่จะได้ทำให้มันถูกใจอะ ซึ่งพี่เจอแล้ว อันที่พี่ถูกใจมีอยู่สองอัน เดี๋ยวพี่ลองดูอันนี้ก่อนนะ และเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีผม แล้วก็เปลี่ยนหน้ามาด้วย มีตัวละครที่พี่สร้างมาเยอะมากเลย มา ตัวนี้ มันจะไม่มีเหมือนอยู่ตรงนึงนะทุกคน ก็คือตรงโบข้างหลังน่ะ เดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มแล้วก็เปลี่ยนหน้าม้าด้วย หน้าม้าเป็นอันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือข้างหลังคือฟูขึ้น <laughs> เอ้ยก็ได้อยู่นะทุกคน ลองอีกอันนึงก่อน ยังมีอีกอันนึงที่พี่สงสัยอยู่ อันนี้ก็สวย แต่อันนี้จะสวยแบบแปลกๆหน่อย แป๊บหนึ่งนะ ความจริงหน้าม้าได้นะทุกคน แต่ว่าความจริงไออ่ะจะหน้าม้าแบบไม่เต๋อขนาดนี้นะทุกคน ความจริงคือเหมือนเลยแหละ แต่ว่ามันไม่เหมือนตรงเปียทุกคน งั้นพี่ขอเปลี่ยนนะทุกคน เปลี่ยนเป็นหน้าม้าทรงเดิมที่พี่ถูกใจ โอ้ อันนี้ก็ดูสวยนะทุกคน แต่เท่าที่ดูนะ มันก็ดูได้ทั้งคู่อะทุกคน เนียนเอาเป็นนี้นะ เอาทรงก่อนเพราะว่าอันปกติไอไม่ผมหยิกไงทุกคน เอาอันก่อนนะ น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้ว เพราะว่าพี่ดูทั้งทุกอันแล้วยังไม่เจอ เฮ้ยทำไมฉันสวยจังเลยเนี่ย โหใครสวยก็ไม่รู้นะ จุ๊มหมว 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 เดี๋ยวพีทจะทำอะไรนะ เอ๊ะ เพื่อนเบอร์รี่ เพื่อนสนิทเบอร์รี่นั่นนา ใช่แล้วฮี อือฮึมาคุยอะไรกันเถอะ เจ้าเด็กพวกนี้คุยอะไรกัน งั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้ตัวเองฟังแล้วกันนะ ทุกคนใครคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าใครเคยดู Oshinoko ถ้าทุกคนยังไม่เคยดูก็ไปดูมาได้นะ บอกเลยว่าสนุกอันดับหนึ่งของทุกเรื่องที่พี่เคยดูเลย และมาสคอตที่พี่ชอบที่สุดทุกคนก็คงรู้แหละนะมั้ง พี่คงไม่ต้องบอกหรอกมั้งใช่ปะ พี่ก็พี่แต่งเนี่ย <laughs> คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ งั้นเดี๋ยวไปที่ห้องดนตรีชั้น2ของเยอะมากเลยพี่ดูเกือบหมดทุกแพ็คไม่มีแพ็คไหนได้เลย ไป เดี๋ยวไอร้องเพลงเองค่ะ บลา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 นี่ก็ที่นี่กันนี่กันนี่อันนี้อันนี้ก็ที่นั่นนั่นนี่อันนี้ตาตาตาอันนั้นนี่กันนะเนี่ย งั้นขอเพียงจบเพียงเท่านี้ อ้าวแล้วรออะไรกันอยู่อะ